ย่านประตู
ย่าง ค่อยย่างเข้ามา สวัสดีครับ บ้านสวนณัชชานาเทีย สวนผสมผสาน 2 ไร่ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลง พาพี่น้องมารีวิวโอโลนซ่านะครับ ชิงช้าไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่ที่ว่าเพิ่นไทบ้านเฮ็ดเองนะครับผม แม่เพิ่นไปสั่งมา ผมก็บ่รู้เรื่องนะครับ เพิ่นเอามาส่ง แม่ก็เลยบอกมาเบิ่งแหน่ <laughs> แม่ยายป๋องนะครับ ลาวสั่งมาให้หลาน ไว้ให้หลานนั่ง ราคา 1,000 บาทนะครับนี่ เป็นไม้ไผ่ที่ว่าไม้ไผ่บ้านเฮานะครับ เพิ่นก็ใช้ฝีมือเอง เอาไว้ให้ลูกน้อยนั่งเล่น ผู้ใหญ่ก็นั่งก็ได้นะครับ เพิ่นเอาเพิ่งมาส่งมานี่ครับ โดยที่ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ว่าแม่ไปสั่งตอนใด แต่เพิ่นเอามาส่งแล้ว จ่ายเงินไปแล้วครับ จ่ายเงินแม่ไปแล้วนะครับ อ่ะ เบิ่งนี่ครับ เด็กน้อยมักนะครับ ตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นคอก เอาทรายมาลงครับ เป็นดินทรายมาลง ไว้ให้เด็กน้อยนั่งเล่น เอาอิฐบล็อกกั้น เออนะ <laughs> ถืกใจเด็กน้อยหลาย ชอบไหม ชอบ ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
<laughs> นาเทียชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ นาเทียชอบ นี่ครับ ณัชชานาเทียนะครับ ลูกสาวสองคนนะครับ ก็เลยตั้งชื่อเป็นบ้านสวนณัชชากับนาเทีย นี่ครับ บริเวณนี้ก็สิเฮ็ดเป็นคอกไก่นะครับ คอกไก่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปเรื่อย ตอนนี้เอาไผ่สังมนมาปลูกแล้วนะครับ ที่วางไว้ในหัวก็คือ นี่ครับ มีกอไผ่สองกออยู่หน้าคอกไก่ นี่ครับ สองกอ ผมปลูกไว้สองกอ ก็ยามกอไผ่มันใหญ่ก็สิปล่อยไก่ออกมาย่างเล่น แล้วก็ล้อมกั้นบริเวณนะครับผม อันนี้ก็คือพาพี่น้องมาเบิ่งชิงช้านะครับ แม่เพิ่นว่าโอโลนซ่าว่าซั่นนะครับ โอโลนซ่าไม้ไผ่งบ 1,000 บาท ลอยสั่งมาแต่ว่าให้ลูกจ่าย <laughs> นะครับ แต่ว่าก็เด็กน้อยก็มักนะครับนี่ ลูกสาวก็มัก ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นสั่งมาก็จ่ายให้เก่า <laughs> เป็นอีกจุดหนึ่งเอาไว้นั่งเล่นไว้ถ่ายรูปนะครับ พักผ่อนกันนะครับ ผู้ใดที่ว่าเขามาเยี่ยมชมก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับ สวนผสมผสาน 2 ไร่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ก็กดติดตามไว้ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ